ไม่มีใครคาดคิดค่ะ เปิดคลิปในหลวงทรงกระโดดออกจากรถพระที่นั่งในขณะวิ่ง เพื่อลงเดินใกล้ชิดประชาชน เปิดคลิปสุดอึ้งค่ะ ในหลวงทรงกระโดดจากรถพระที่นั่ง เพื่อเดินทักทายประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกแปด นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสอง นาทีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ วชิรสถิต เจ็ดสิบสอง พรรษา บริเวณสะพานดำรงสถิต ณ ถนนเจริญกรุง เขตพระนคร และทรงเปิดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ วชิรธำรง เจ็ดสิบสอง พรรษา บริเวณห้าแยกหมอมี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการ